กราบพระอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนที่เคารพอย่างสูงครับ กราบพระคุรุทุกท่านครับ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านครับ ชื่อยักษ์ครับ จิตอาสาสวนป่านาบุญสองชื่อทางธรรมชื่อเพชรไพพุทธถ้าชื่อเล่นๆเพื่อนเรียกเพื่อนเพชรนะครับ ปัจจุบันอายุห้าสิบเก้าปีนะครับเพิ่งผ่านไปไม่กี่วันนะครับ สังกัด สวนป่านาบุญสองแต่ปัจจุบันอยู่ที่หาดใหญ่นะครับ การบ้านที่จะส่งเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพครับได้มีโอกาสขึ้นไปรวมพลคนใจเพชรกับพี่น้องนะครับ แต่ว่าช่วงที่ไปบำเพ็ญเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับแต่โดนของฝากมาครับน่าจะโดนโดนตัวคุณฝากมา โดนที่ขานะครับตรงกลางขาเนี่ยตรงเส้นลมปราณลำเออกระเพาะปัสสาวะ แล้วช่วงที่เดินทางกลับเนี่ยบังเอิญว่า บังเอิญว่าเราเดินทางเนี่ยมันเดินทางสองวันนะครับ มาถึง มาถึงสวนสวนเก้าก็รู้สึกจะบวมมากขึ้นแล้ว พอมาถึงบ้านนี่ สวนสองนี่บวมเป่งเลยพอมาถึงบ้านนี่ขานี่บวมใหญ่เลยครับเหมือนกับจะเป็นฝีใหญ่ๆอ่ะแล้วก็แข็งโป๊กเลย ก็เลย ก็ใช้ ปรับสมดุลนั่นแหละครับดูแลไปดูแลมาดูท่าว่าจะติดเชื้อมากขึ้นก็เลยไปหาหมอนะครับ ก็ได้ยาปฏิชีวนะมากิน กินไป รู้สึกจะครบเจ็ดวันแล้วตอนนี้ ก็ดีขึ้นแต่ว่ายังแข็งโป๊กอยู่นะครับ ก็ รู้ว่าเวลาวิบากมาเนี่ยเขาจะมาหลอกให้เรากลัวเนาะ แต่ว่าเนื่องจากเราอาจจะโดนมาเยอะแล้วก็เรื่องกลัวก็ไม่ไม่ได้ ไม่นานมันมาแป๊บเดียวว่าเอ๊ะจะจัดการยังไงดีเนาะ ก็แค่ทำสมดุลกันนั่นเองครับแล้วก็วิธีการ ที่ไปหาหมอเนี่ยหมอก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามันไม่หายเนี่ยเขาจะผ่า แล้วค่อยควักออก ไอ้ผมก็ยังมีกิจกรรมต้องทำอยู่หลายเรื่องนะครับก็เลยไม่อยากผ่า <laughs> เออแล้วการผ่าแบบนี้อาจจะต้องวางยาหรือว่าไม่รู้เขาทำยังไงนะเพราะว่า มันก้อนใหญ่มันอยู่ที่ข้างในมันอยู่ลึกเนี่ยก็คิดว่าอาจจะต้องโดนบล็อกหลังหรือไม่ก็ต้องฉีดยาฉีดยายาจะไม่อยู่นะครับเพราะเจ็บมากแต่ที่เรารู้อย่างนึงก็คือว่าเราใช้ยาปฏิเวชนะปฏิชีวนะคู่กับเนี่ยการพอกทาสมุนไพรเนี่ยมันลดได้เร็วมากนะครับ ผมถ้าผมได้พักจริงๆไม่ไปทำกิจกรรมอย่างโน้นอย่างนี้เพราะว่าเรามีกิจกรรมอยู่ที่เนี่ยไปไปร่วมกิจกรรมกับเพื่อนเนี่ยต้องขับรถไปช่วงขับรถเนี่ยมันจะกดทำให้เราเจ็บ เราก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนยาที่มาพอกนะครับก็ใช้ สาบเสือดาวดอย ล้างจืดมาตำแล้วก็พอกไว้ก่อนแล้วก็ใช้กาบกล้วยผ่าเป็น ผ่าเป็นสองซี่มากบไว้นะครับ ถ้าเราได้พักแบบนั้นเนี่ยแป๊บเดียวมันจะหายนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอาจจะเป็นกุศลนะครับพอวันที่สองที่ขณะที่ป่วยนึกถึงเปลือกมังคุดนะครับเพื่อนก็ส่งมังคุดมาให้เลย ฝากลูกสาวมาให้กิน ของเขาเป็นบอดีผมก็ได้เปลือกมังคุดเลยตอนนี้ก็ใช้เปลือกมังคุดดองกับ กับยาพุทธเจ้านะครับก็พอกอยู่ทุกวันก็พอเป็นพอไปนะครับยังมีโอกาสได้ไปร่วมกิจกรรมกับพี่น้องจิตอาสาเป็นเป็นในหนุ่มพันขาไปครับ ถ้าพี่โตเห็นพี่โตอาจจะหัวเราะกลับมาอีกแล้วเหรอน้องยักษ์ <laughs> สาธุครับเบิกบานครับใช้วิบากไปครับ
ค่ะก็ก็จากจากที่ฟังดูก็ ที่น้องยักษ์เป็นน่าจะเหมือนของพี่ตอนแรกที่พี่โดนนะคะเพราะว่าตอนแรกของพี่นี่ที่ที่มือนะคะที่ข้อมือตั้งแต่ตั้งแต่ข้อศอกลงไปถึงปลายนิ้วมันจะบวมเป่งแข็งมากเลย
อืมเหมือนกันครับ
แล้วแล้ว อ่าใช่แล้วทีนี้คือคือทางแพทย์แผนปัจจุบันถ้าสมมุติว่า เออเรายังบวมเป่งแข็งอยู่แบบนี้ คือพวกพวกเอ่อตรงเนี้ย เส้นเลือดอ่ะมันจะโดนมันจะโดนไขมันหรือว่าโดนโดนเอ่อ เอ่อกล้ามเนื้อเราอ่ะมันจะไปรัด มันจะทำให้กมันจะทำให้เส้นเลือดเราอ่ะมันขาดเลือดไปเลี้ยงมันจะไหลเวียนไม่สะดวกเขาก็เลยต้องผ่าเพื่อแหวกแหวก แหวกผิวหนังให้ออกให้ให้เส้นเลือดมันได้ขยายตัวแล้วก็ถ้ามันมีเลือดที่ว่าเสียเสียอยู่เขาก็จะเอาเลือดที่เสียเสียนั้นออกนั่นคือวิธีการที่ที่ที่คุณหมอบอก บอกน้องยักษ์นะคะ แต่ของพี่ก็คือต้องฉีดยาเข้าเส้น ก็ประมาณตอนนั้นฉีดอยู่ก็สิบวันเหมือนกัน คือคือถ้ามียาตรงตรงกับตัวที่มันเป็นน่ะมันก็จะเร็ว ถ้ารู้ว่าตัวนั้นคือถ้ารู้ว่าเชื้อตัวนั้นคืออะไรก็ก็หมอเขาก็ให้ยาตรงยิงตรงตัวเลยก็ก็คือก็คือจบเร็ว
อืมครับ
นะคะ
อืม
ตรงตรงจุดนั้นน่ะมันคือจบเร็ว ก็ ก็คิดว่าของน้องยักษ์ก็น่าจะน่าจะเป็นประมาณนั้น พี่ว่าตอนนี้ น้องยักษ์น่าจะทำข้อเก้าให้จริงจังสัก สองสามวัน ประมาณว่าตอนนี้อาจจะพักไม่พอ ทำอยู่แล้วก็ก็คือโอเคแต่น่าจะน่าจะต้องพักให้พอหน่อยแล้วที่น้องยักษ์พอกทาอะไรอยู่นั่นก็คือโอเคมันมันมันดีแล้ว
ครับ
น่าจะเสริมนิดนึงเสริมนิดนึงก็ได้น้องยักษ์เวลาเวลาน้องยักษ์เอาเอาฤทธิ์เย็นออกอ่ะพอน้องยักษ์เอาฤทธิ์เย็นออกอ่ะน้องยักษ์อาจจะประคบประคบอุ่นประคบอุ่นสลับกันไปด้วย นะคะ ถ้ามันถ้ามันถ้ามันเย็นมากไปเนี่ยเส้นเลือดมันก็จะตีบเหมือนกันก็ประคบประคบอุ่นหรือว่าแช่น้ำอุ่นนิดๆก็ได้ เป็นเป็นสลับกันน่ะ
ครับพี่พี่มันไม่มีโอกาสเย็นเลยมันร้อนตลอด กาบกล้วยที่ที่มาห่อไว้ช่วงแรกๆนะร้อนฉ่าเลย ห่อห่อตั้งกาบเลยนะกาบกล้วยนั้นร้อนฉ่าเลยต้องเปลี่ยนกาบใหม่มามาห่อไว้ใหม่มันถึงจะค่อยๆเย็นลง
อืม
แล้วถ้าใช้ถ้าไม่ใช้ยาปฏิชีวนะช่วยเนี่ยผมดูว่ามันจะช้ามากวันสองวันเนี่ยมันเอ่อมันจะช้ามากเราอาจจะสู้ไม่ไหวคือคือต้องสรุปว่าต้องใช้อ่ะ
อืม ใช่ใช่ ใช่ ต้องต้องใช้เพราะว่าเราจะยึดไม่ได้เราจะยึดว่าของเราดีของเราแน่เหมือนเหมือนของพี่ตอนที่พี่เป็นอ่ะ พี่ให้เวลาเขาสามวันสามคืนคือทำทุกอย่างดีที่สุดเม็ดที่หนึ่งถึงเม็ดที่เก้าดีที่สุดมันไม่ไปไม่มาพอไม่ไปไม่มาปั๊บเราก็ต้องหาตัวช่วยพอไปปั๊บพอหมอเขา เจาะเลือดแล้วเขาก็รู้เลยว่ามันเป็นเชื้อตัวไหนพอเชื้อตัวไหนเขาก็เอายาตัวตัวที่เนี่ยที่ที่ ตรงกันเนี่ยยิงทีเดียวก็ก็คือมันก็เร็ว แต่ถ้าเราช้ามันมันมันทำให้เซลล์ของเราอะเสื่อมไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ ผมผมอาจจะวิธีการของผมหมอไม่เก่งเท่ากับของพี่ครับหมอหมอฉุกเฉินก็ เขาเขาทำแผลครับทำแผลเสร็จนี่ผมเจ็บมากเลยเพราะเขาเอาผ้าก๊อซกดไว้แล้วก็พันแน่นเลยผมกลับมาบ้านนี่นอนไม่หลับเลย เลยต้องแกะออกออกของเรามามาทาบแทนมันถึงจะอยู่ไม่งั้นนอนไม่ได้เลยมันเจ็บมากโอ้ผมว่าโอ้หมอแผนปัจจุบันนี่ถ้าเขาไม่มีความประสบการณ์นะยิ่งทำยิ่งเจ็บแต่ที่จะสบายนะมันเจ็บมากขึ้นอ่ะมันกดเหมือนกับเรากดอยู่ตลอดอ่ะ
พี่ว่าพี่ว่าน่าจะยังยังไม่ได้เจาะเลือดใช่ไหม
แต่แต่ ยังครับ
พี่ว่าน่าจะน่าจะต้องน่าจะต้องไป อย่าเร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 าไม่ยึดทางเดียวตอนนี้เราเดินสองทางก็ได้คู่กันไป
ครับ
ไปเจาะเลือดเลยไปเจาะเลือดเลยแล้วเราจะได้รู้ว่าหมอก็จะรู้เลยว่าเชื้อตัวไหนที่มัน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 มีปัญหากับเราตอนนี้
ครับ ครับ
อย่างหมอก็บอกว่าจุลชีพพวกจุลชีพแต่จุลชีพเนี้ยมันก็มีเป็นหมื่นเป็นเป็นเป็นแสนตัวเลยเราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนแต่ถ้ามันโชว์อยู่เนี่ยคือเขาก็จะมียาอยู่แล้วเขาก็จะยิงถูกตัวเลยมันก็จะเร็วขึ้น
ครับครับ ได้ขอบคุณครับ
ค่ะ ก็ก็อย่างของของพี่รวมวันก่อนนะของพี่รวมวันก่อนก็เหมือนกันพอไปเจาะเลือดปั๊บรู้เลยว่าเป็นอ๋อนี่ตัวนี้เอ่อ เอ่อของเป็นฉี่หนู เราก็ตอนแรกเราก็เราก็หาไม่เจอว่ามันเป็นตัวไหนพอรู้ว่าฉี่หนูปั๊บได้ยามาก็ก็เร็วแป๊บเดียวก็ บวกกับการปรับสมดุลของเรามันก็เร็วขึ้นนะ ประมาณนี้นะคะ
ครับขอบคุณมากครับพี่
ค่ะเป็นกำลังใจค่ะเดี๋ยวเจอกันสวนสอง
ครับถ้าหายไปถ้าไม่หายก็ไป
ต้องหาย
ต้อง
ต้องหาย
<laughs> ต้องหายแหละ
ว่า
<laughs> หายก็ได้ไม่หายก็ได้ครับ
หายก็ได้ไม่หายก็ได้แต่แต่ควรจะต้องหาย เราจะไม่ยึดเราจะไม่ยึดอย่างใดอย่างหนึ่ง เราต้องพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยน
ครับ
ค่ะ ตามนี้เลยนะคะน้องออนมีอะไรจะเสริมไหมคะ
ไม่มีค่ะอ่อนเป็นกำลังใจให้อายักษ์ค่ะ
สาธุครับผม
ค่ะ อ่อนไม่มีความรู้ในเรื่องของตัวคุ้นนี่ตัวอะไรอ่อนยังนึกไม่ออกเลยว่าคือตัวอะไร
เป็น เป็นตัวเหลือบชนิดหนึ่งที่อยู่ในภูผาครับแล้วก็เป็นตัวที่ตัวเล็กๆแต่เขามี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 เชื้อโรคอยู่ในตัวเขาตอนกัดนี้จะไม่รู้ตัวครับ อาจจะมีแค่คันนิดๆกัดเนี่ยเขากัดเบายิ่งกว่ายุงอีก แต่ว่าฤทธิ์ของเขาเนี่ยสาหัสถ้าเกิดว่าร่างกายเราอ่อนแอด้วยดี เจอกับตัวหนักๆเนี่ยสาหัสเลยคุณ
ก็ได้ใช้วิบากเนาะอ่า
อ่า
ใช้แล้วก็หมดไปค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับผมสาธุครับ
ค่ะ ค่ะต่อไปไปที่น้องมาดเลยเนาะ เชิญน้องมาดค่ะ
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนที่เคารพอย่างยิ่งค่ะ